ใช่ไหม อ๋อโอเค มันชื่องาน อุตสาหกรรม 2022 นะ <laughs> ปีที่แล้วไม่ได้จัด ปีที่แล้วไม่ได้จัดนะฮะ โอ้ บรรยากาศที่คุ้นเคย
ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับ สดสะอาดและก็อร่อยอร่อย เชิญทางนี้ครับ เชิญทางนี้ได้เลยครับ
Yes เค
ครับ
ลูกชิ้นเอ็นหมู ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อ อร่อยเหลือเชื่อ แต่เราขายกันแค่10 บาท 10 บาท 10 บาทเท่านั้นค่ะ กับลูกชิ้นทำเองหละรีไม่มีแป้ง ได้ยินเสียงนี้กันแล้ว
ผม
อย่ารอช้านะคะ แวะมาทางนี้กันก่อนค่ะ แวะมาอุดหนุนลูกชิ้นทำเองหละรี
ผมไม่ได้มางานแบบนี้นานเลยพี่ โอ้
รับรองว่า
ก็มันก็โอเคอยู่นะ <laughs> มาครั้งแรกในชีวิต ใช่พี่
เนี่ยวีโอเหรอ
ฮะ
อ่ะวีโอเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ ลง YouTube อันนี้ทำช่องอยู่ไง <laughs> ไม่ได้อัพคลิปนานเลย
ชิมฟรีครับ เราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละ3 บาทครับ
อืม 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 โอ้สวัสดี ขนมเบื้อง โอ้โห โหโคตรน่ากินเลยอะ ผัดหมี่สัวด้วยนะหายาก หายากจะตาย ฮะ พวกนี้เหรอครับ เออ อืม อืม อืมโหไม่ได้มาเอิร์ธมาล่าสุดพี่เอ็กไอ เอิร์ธมามันเป็นงานนั่นน่ะไอที่มันจัดอยู่ตรงขนส่งอ่ะเอิร์ธมาล่าสุดก็แบบเนี้ย จำชื่องานไม่ได้พี่ ใช่พี่มาล่าสุดก็ อยู่ตรงขนส่งอ่ะโอ้ อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ผมใส่ได้ไหม
เดี๋ยวสิ เฮ้ยอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ตกใจนะฮะไฟไม่เสถียรนะฮะแบบเนี้ยอ่ะเนี่ยไฟตรงเนี้ยไม่ได้เสถียรเมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย
อีกหลายวัน
ใช่พี่เออเฮือ สตรอเบอรี่ของโปรดด้วยแต่ก็ยังก่อน อืม อืม
เดี๋ยวนางงามมาครบแล้วจะขอแนะนำคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
เหมือนไฟ เหมือนไฟจะไม่ค่อยเสถียรอะ ไฟขาวอะ
เราวันนี้ที่จะมาคัดสรรทางด้านนางงามมาโดยตรงค่ะประกวดโดยตรง
เพราะว่ามัน AC DC
ท่านแรกนะคะคณะกรรมการคุณจักริดลิ้มชวลิตค่ะผู้จัดการส่วนตัวคุณอ้ำอธิชาติและชุมมานนท์และคุณนัทมีเรียค่ะ
แล้วก็ โอ้ยโทษทีพี่ อ้า อืม
คนที่สองนะคะคุณอาจินเวศโพธิรังสียากรธิดาเฟืองแจ้งปี
อืม
2561 มาดามพลอยปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่
หืม
5 ตำบลกาดแห้ง
อะไรนะพี่
นี้เรื่องมาปั๊บเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
โอ้
คนที่สามนะคะคุณเอกรัตน์พุ่มพ่วงศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1ค่ะ
อืม อ๋อตรงนี้
คนที่สี่คุณเมลิสาแก้วมูลมิสไทยตี้ไทยแลนด์ 2010 ค่ะ
พิธีกรคนเดิมนะเสียงคุ้นเคยเหลือเกิน
เป็นมาได้ 12ปีอะไปยังกระชากมงกุฎเป็นมาได้เตียง เป็นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2010 เดี๋ยวนี้ 2022 แล้ว เนาะ
อืม
และอีกท่านหนึ่งคุณมรกตจันทบาลธิดาเวียงโกไสค่ะ วันนี้ความงาม มาจ้องมาหอมกันนี่หมดพี่น้อง และท่านจะพบกับสาวงามหมายเลขต่อไปนี้ ทั้งหมด 37 สาวงาม รอบแรกเหลือ 10 รถตู้เตรียมเลยขนไปกลับบ้าน27 คน ขับไปขึ้นจุมตามาหมุนขับไปเอาบ้านผีสิงก็ได้ รอบแรกจะแต่งชุดไทย สวยงาม เมื่อเข้ารอบจะมีการแสดงไม่เกิน3 นาที
น่าจะซื้อ GoPro มาก็ดีนะ
นะเจ้าการแสดงไม่เกิน3 นาทีมาในชุดราตรี
GoPro พี่ เคยเห็นไหมฮะ GoPro ที่เขาติดกับกล้องตัวเดียวพี่
จากนั้นหลุดเข้าไปในรอบคัดเหลือ 5 คนตอบคำถาม
ที่ติดไว้กับหัว กล้องตัวเล็กๆอ่ะ
ส่วนนางงามไม่ ความสวยและรางวัลอื่นจะ
พื้นไม่ค่อย
ประกาศหลังจากที่
พื้นต่างระดับ เมื่อกี้ก็จะล้มอยู่
แล้ว
วัดเลยหนึ่งตัว มาเข้าช่องยังไม่ได้จ้าไม่เอาโบสยังค่ะนิดเดียวเอง โอ้โห40จ้าไปเดี๋ยวลูกหายป้าให้3 ดอก อันนั้นเขาโดนดำมาค่ะ ถ้าเขาอยู่ในพื้นสีชมพูอะเขาได้เลยโดนน้ำป้าเขียนดอกนะติดเส้นสีดำไม่ได้ เอาไหมเออเดี๋ยวลูกหายดอกตัว
เลยนะครับเลยนะครับมาเลขเดี๋ยวครับเชิญเลย ดอกเดียวได้เลยครับ อันนี้119ได้ทุกเลขเลย อย่าโดนส่วนเลขเดียวครับเลข1หรือเลข9ปลาเข้าเลขอะไรก็ได้นะครับ
พี่ครับพี่ดึงมาสองคนพี่ได้กับคูปองสีขาวเป็นรางวัลแบ่งครึ่ง3ใบอ่ะพี่รวมเป็นตัวใหญ่ได้หนึ่งตัวนะแต่ตอนนี้รางวัลกลางอยู่ในมือพี่แล้วนะหนึ่งชิ้นป่ะรอบใหม่ไปต่อรางวัลใหญ่ครับแจกทุกรอบ7ใบ40 บาทรางวัลใหญ่ ที่หอด้านในเลยครับมีพนักงานบริการอยู่ด้านในป่ะรางวัลใหญ่แจกทุกรอบนะรางวัลใหญ่
ลูกผู้ใหญ่ พาลูกพาหลานมาเลย นี่ครับงูยักษ์หูใหญ่ออกแล้วครับตัวแรกๆชนิดนี้กัดไม่ตายครับพี่น้องดูแล้วไม่ต้องกลัวครับเป็นงูไม่มีพิษ
รางวัลใหญ่ครับแจกทุกรอบรางวัลใหญ่ สมาชิกด้านหน้า
นะครับแต่ว่ามันมีพละกำลังมหาศาล
เชิญ
นี่ไงฮะตัวเล็กๆกินเป็ดกินไก่ ถ้าตัวใหญ่ๆสามารถกินคนได้ครับแบบภาพยนตร์อนาคอนดา จับหางระวังหัวจับหัวระวังหาง กัดไม่ตายครับชนิดนี้เป็นงูไม่มีพิษครับ
ไปนะฮะ โอเคทางการก็
เดี๋ยวมาดูตัว